สวัสดีค่ะ พี่น้องชาว PEA ทุกท่าน วันนี้ดิฉันขอทำหน้าที่รายงานข่าว และนำเรื่องราวดีๆ ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ PEA เขต สอง ภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม มาเล่าสู่กันฟังค่ะ เรื่องราวดีๆ ที่ว่านี้ได้แก่การจัดโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ตรวจรักษาโรคให้แก่ชาวสุราษฎร์ธานี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ครั้งนี้นะคะได้มีการระดมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและเครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัยมาใช้ในการตรวจรักษา ประชาชนก็ให้ความสนใจเยอะเลยค่ะ และที่สำคัญไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะ
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา นายนำชัยหล่อวัฒนตระกูลผู้ว่าการ PEA และนายอวยชัยอินนาค รองผู้ราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมเป็นประธานเปิดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ ณ โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัย อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีนายวราจันเจ้า ผู้อำนวยการ PEA เขตสองภาคใต้ จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นผู้กล่าวรายงานโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่จัดขึ้นต่อเนื่อง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดย PEA ร่วมกับคณะนักศึกษาป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด มูลนิธิแสงไซกี่เหตระกูล หนังสือพิมพ์เดลินิวส์ กฟผ.และกรมการแพทย์ โดยในครั้งนี้จับมือกับจังหวัดสุราษฎร์ธานี จัดหน่วยแพทย์ชุดใหญ่ มีการระดมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางของโรงพยาบาลชั้นนำจากกรุงเทพ พร้อมเครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัย ให้บริการตรวจรักษาโรคที่หลากหลาย ทั้งโรคทั่วไป โรคเด็ก สูตินารี ทางเดินอาหาร โรคเลือด โรคกระดูกและข้อ โรคหู โรคผิวหนัง รักษานิ้วล็อก ความดันโรคจากจอประสาทตา ต้อหิน ฝังเข็ม ตรวจคลื่นหัวใจ ทันตกรรม และแพทย์แผนไทยโดยคณะผู้บริหาร PEA เขตสองภาคใต้ จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้มีการจัดเตรียมสถานที่รองรับ และระดมเจ้าหน้าที่ เพื่ออำนวยความสะดวก ช่วยเหลือในการรับการตรวจวินิจฉัยโรค โดยมีผู้ป่วยเข้ารับบริการเกือบ สี่พัน คน
ครับเราก็เลือกกันว่า บริเวณไหนที่ ที่ที่ขาดแคลนห่างไกลกับความเจริญเนี่ยครับเราก็จะเอาหน่วยแพทย์ชุดเล็กเข้ามาซึ่งเคลื่อนย้ายง่ายหน่วยแพทย์ชุดใหญ่เนี่ยเราก็ต้องเลือกสถานที่ที่ มีสถานที่ให้เราเพียงพอในการที่จะรับรองคนไข้ประมาณ หกพัน คน สะดวกในการเดินทางของทุกคนเราจึงเลือกเป็นที่อำเภอไชยา เป็นที่รวมพลของ แพทย์ระดับเซียนของประเทศมาเลยนะครับเพราะทุกคนมีจิตอาสาที่จะมาทำงานให้กับประชาชน
และก่อนหน้านี้คือวันที่ ยี่สิบ มีนาคม นายสวาทปุ้ยพันธวงศ์ อดีตผู้ว่าการ PEA นายวิทยาคชรักษ์ อดีตผู้ว่าการกฟผ.
ร่วมเปิดโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ โดยให้บริการตรวจรักษาโรคฟรี ณ โรงเรียนพนมศึกษา อำเภอพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีคณะผู้บริหาร PEA เขตสองภาคใต้ จังหวัดนครศรีธรรมราชให้การต้อนรับ การออกหน่วยแพทย์ในวันดังกล่าว เป็นหน่วยแพทย์ที่ทำการรักษาผู้ป่วยชุดเล็ก ให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปฟรี โดยมีชาวอำเภอพนมและอำเภอใกล้เคียง เข้าใช้บริการตรวจรักษาเกือบ สามร้อย คน
ในฐานะผมเป็นผู้นำท้องที่ เป็นตัวแทนของชาวบ้าน อยากจะขอบคุณแทนชาวบ้านอำเภอพนม ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกส่วน ทุกกิจกรรม แล้วก็อยากให้มีเกิดขึ้นเนี่ย
ไม่ว่าใครก็อยากจะมีสุขภาพดีทั้งกายและใจปราศจากโรคภัยกันใช่ไหมคะ และการจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ครั้งนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีที่ชาวสุราษฎร์ธานีจะได้เข้าถึงบริการทางด้านสาธารณสุข และในอนาคตอันใกล้ โครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ตรวจรักษาโรคฟรี ก็จะออกไปให้บริการตามพื้นที่ต่างๆ ทั่วประเทศ แต่จะเป็นที่ไหนเมื่อไหร่นั้น เราสามารถหาคำตอบได้ทาง PEA News ทุกต้นชั่วโมงทาง PEA Channel สำหรับส่วนกลางนะคะ สามารถรับชมได้ทาง Digital Signage และส่วนภูมิภาคสามารถรับชมได้ทาง Intranet โดยคลิกเข้าไปที่ช่องทางการสื่อสารและ PEA Channel เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถพบกับความรู้ข่าวสารและเรื่องราวดีๆ รอทุกท่านอยู่ค่ะ